สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้มานำเสนอนะครับ พร้อมจัดโปรโมชั่นให้อีกหนึ่งคันนะครับผม L5018 นะครับ ปี 61 ท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับผม ฝากกดติดตามให้นำแหน่ ใกล้สิ 30,000 ซับแล้วครับผม ถ้า 30,000 ซับปุ๊บ สิโกนหัวเลยพี่น้อง <laughs> เหลืออยู่บ่กี่ท่านนะครับ 200,000 เอ้ย 29,900 กว่าๆ ล่ะครับ ถ้าครบ 30,000 ซับ เดี๋ยวสิได้โกนหัวเลยพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้เว้าจริงนะครับผม อ่ะ มาเบิ่งคันนี้ต่อนะครับผม L5018 นะครับ L5018 รถไร่สวยๆ นะครับผม 5018 DT จดทะเบียน 26 พฤษภาคม 2561 นะครับผม 26 พฤษภา 2561 สีสันเดิม เครื่องเกียร์ดี รถไฮ่นะครับ รถไฮ่ รถดินแดงแถวบ้านนี่แหละครับผม กระทงกระทะบ่มีแตกนะครับ ยางหน้าหลังใส่อีกดนนะครับผม ปากใบมงใบมีดนี่งามนะครับ ดันดินนี่ก็ยังสีถลอกยังบ่หมดเลยครับพี่น้องครับ ตัวรถสวย เครื่องเกียร์ดี ยางหน้า 60 เปอร์เซ็นต์ ยางหลัง 70-80 เปอร์เซ็นต์นี่แหละครับพี่น้อง ประมาณนี้ ตัวนี้เพิ่นสลับกระทะให้แคบด้วยครับ มันก็เลยเป็นฮอยนะครับผม เป็นฮอยของกระทะ ฮอยถลอกนะครับ เพิ่นสลับกระทะ สังเกตหัวจุกบ่ครับ หัวจุกสิอยู่ด้านนอก ถ้าสลับให้กว้าง หัวจุกเพิ่นสิอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ มิติรถก็สิแคบลง แคบลง การเลี้ยวการหยังก็สิง่ายขึ้นนะครับผม ก็สิมีฮอยถลอกแหน่นะครับ ประมาณนี้ ฮอยถลอกเล็กๆน้อยๆ หม่องนี้นะครับผม หม่องแป้นซื่อๆ ครับ ท้ายก็งามๆนะครับผม ซีลลงซีลล้อบ่เคยแกะทั้งสองฝั่ง ล้อบ่เคยแกะ ฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดนะครับ PTO นี่ใช้งานหน่อยนะครับผม ใช้งานน้อย อย่างที่แจ้งไป ส่วนใหญ่ผมซื้อรถไฮ่ รถไฮ่ผมบ่ค่อยซื้อรถที่มีโรตารี่นะพร้อมนะครับ เพราะว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะว่าไปเบิ่งหลายคัน รถที่มีโรตารี่ก็สิสภาพบ่งามคือจั่งเป็นรถไฮ่นะครับผม เป็นรถที่บ่ติดโรตารี่ประมาณนี้ครับผม หูเหอนี่ก็งามนะครับ บ่มีฮอยสึกหลาย รถคันนี้ก็บ่ค่อยได้ใช้งานปานใดนะครับผมคันนี้ได้มาเฉพาะด้านหน้านะครับ ใส่ไอ้ก็เลยเอามาใส่ผานหลังใหม่เป็นผานหามใบ22นะครับผม ผานหามใบ22ครับ สีสันก็สวยๆ เลขไมล์800กว่าชั่วโมงนะครับผม800กว่าชั่วโมง บอสนี่มีขาดนิดนึงนะครับชั่วโมงกับมาจังไดผมขายจังสันนะครับผม ด้านหลังก็มีถลอกแน่ หลังคาเดิมนะครับหลังคาบ่แตก สีสันฝากระโปรง ก็ถือว่าโอเคนะครับสวยอยู่ ครับ รถไฮรถดินแดงเดี๋ยวผมทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับผม เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆ นะครับพี่น้อง ปั๊มเดิม ปั๊มน้ำเดิม ปั๊มโซล่าเดิม ปั๊มไฮดรอลิกเดิม ปลั๊กเกนเดิมนะครับ วาล์วเดิม ฝาสูบเดิม ประมาณนี้นะครับ เครื่องก็เดิมอยู่ เครื่องก็น้ำบ่ดันบ่ไอนะครับพี่น้องครับ น้ำไม่ดันไม่ไอ ลูกปืนล้อหน้าแน่น ลูกหมากแน่นนะครับผม ลูกหมากก็เป็นลูกหมากเดิม ปืนล้อหน้ามีนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ ลูกหมากเดิมนะครับผม โฟร์วีลไดรฟ์ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ สองล้อคบกัน ถ้าใส่บ่ได้ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ยกหางไว้ดับเครื่อง หางบ่ลั่นลงเองโปโปะนะครับผม หางบ่มีลั่น PTO ใช้งานได้ปกติครับผม ประมาณนี้นะครับผม ปี 61 ราคาที่จัดโปร จากแต่ก่อนลง 445,000 นะครับ ก็ลดไปอีก 10,000 ก็เหลือ 435,000 บาท 435,000 บาท จัดส่งฟรี 500 กิโลนะครับผม 435,000 บาท จัดส่งฟรี 500 กิโล ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่กับเบอร์เก่าเบอร์เดิม 0816004753 นะครับผม 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ PC Tractor นะครับผม ห่างตัวอำเภอ 1 กิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม 3 กิโล ห่างสี่แยกบ้านจาน 8 กิโล ห่างแยกกันทรม 35 กิโล ห่างแยกอำเภอวาริน 45 กิโลนะครับ โดยประมาณ ประมาณนี้นะครับผม มาบ่ถืก มาบ่ถึงจังใดโทรมาครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมานะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้บ่ขาดมือครับผม จากใจ PC Tractor ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ